รักษาอาการปวดหัวได้โดยไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวด รู้ไหมคะว่าการใช้ยาแก้ปวดติดต่อกันเป็นเวลานาน แล้วก็ใช้เกินขนาดเนี่ยจะมีผลเสียต่อตับและไตของเราค่ะ จะทำให้ไตเสื่อมได้นะคะ ทางเลือกทางการรักษาที่ไม่ต้องพึ่งยาเคมีนะคะ ก็จะเป็นการฝังเข็มค่ะ เพื่อกระตุ้นให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น แล้วก็คลายขดกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณศีรษะค่ะ ให้คลายตัว แล้วก็จะช่วยลดอาการปวดลงได้ค่ะ โดยมีคนไข้เพศชายนะคะ เข้ามาด้วยอาการการปวดหัวตึง บริเวณคิ้ว เนื่องจากว่าคนไข้เนี่ยมีการใช้สายตาที่มากเกินไปนะคะ มีการกินยาแก้ปวดมาเป็นเวลานาน แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะ ก็เลยใช้แพทย์ทางเลือกหรือการฝังเข็มเข้ามาช่วยค่ะ โดยหมอนะคะจะใช้เข็มปักเข้าไปในจุดฝังเข็มของแพทย์แผนจีนในบริเวณหัวนะคะ แล้วก็จะมีบริเวณหัวคิ้วค่ะ โดยหมอได้เช็คอาการเบื้องต้นนะคะ พบว่ากล้ามเนื้อบริเวณหัวคิ้วเนี่ยมีการปูดและนูนแล้วก็ขดตัวค่ะ หมอจึงใช้วิธีการกระตุกกล้ามเนื้อบริเวณหัวคิ้วนะคะ ภายหลังเนี่ยพบว่าคนไข้มีอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ และมีการรักษาต่อเนื่อง 3-5 ครั้ง และอาการหายไป ทั้งนี้นะคะ อาการเนี่ยก็สามารถกลับขึ้นมาได้ค่ะ จะขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของเรานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคนไข้เนี่ยมีอาการนะคะ สามารถเข้ามาพบแพทย์แผนจีนเพื่อที่จะทำให้อาการเนี่ยมันทุเลาลง จะได้ไม่ต้องใช้เวลาในการรักษานานนะคะ
กุยลิ้มฮึ้ง ชื่อนี้ยิ่งรู้จักยิ่งสุขภาพดีค่ะ